มาจากเมืองอะไรกันบ้างครับ
อีนี่จากมุมไบ
มุมไบ
อีนี่บอมเบย์
บอมเบย์
อีนี่นิวเดลี
นิวเดลี
อัครา
และคุณ
อัครา
อย่ามาเถียงกูอีกไอ้เหี้ยไม่ใช่
อัครา
แล้วคุณ
อีนี่พาราณสี
แล้วคุณ
พารากอน
อันนี้ไม่มีข้างนอกไอ้พารัตไปซื้อโรตี
ขยันไปซื้อไปเซียวจนเข้าบ้านไม่ได้เลย
อ่ะไข่
ทางนี้
มันหรือว่ากู
ทางนี้
อย่าเล่นกันแบบนี้ตกอกตกใจกันหมด
จะให้โชว์ได้ยังวันนี้คนมาหลายสิบผลงานเพลง
โอ้
มีเพลงอะไร
The Four The Four The Five
ไม่ใช่ถั่วแระ
อันนี้โชว์เข้าไป
อ๋อนี่ไงจำไม่ได้ที่ดังใน TikTok ไง
ใคร
เย้ วันนี้บอสเนนบอสเนน
สุนิล
เพื่อนผมเขาร้องเพลงเก่ง
ไม่ต้องพูด มึงไม่เหมือนอินเดียเลยมึงไม่เหมือนอินเดียมึงเหมือนน้องคนเดียว
โอ้สงสารเพื่อน
ทำได้ไม่เป็นไร